ตัวตู้เสื้อผ้า Fit In นะครับ ก็คือเราจะ สามารถวางได้ตามพื้นที่จริงของลูกค้าได้เลย
อย่างนี้หนูรู้แล้วถ้าสมมติว่าหนูมีตู้ fit in ที่ koncept เขาเลือกมาให้
ครับ
เท่ากับหนูสามารถซื้อเสื้อผ้าเพิ่มได้โอ้โหพี่อันนี้แหละสีนี้เลยที่หนูตามหาแบบนี้เลยค่ะพี่โก้ ไฮไฮสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กับปันปันนั่นเอง ซึ่งถ้าเจอปันปันเท่ากับอยู่ในรายการ Fit In The Series ซีรีส์ของคนชอบฟิต วันนี้นะคะปันเนี่ยมีไอเดียที่อยากจะมาบอกทุกคนเลยว่าเฮ้ยสำหรับใครที่อยากหาไอเดียการเลือกซื้อตู้เสื้อผ้า สไตล์การออกแบบตู้เสื้อผ้าบางทีเราอยากได้ตู้เสื้อผ้าแต่เราไม่อยากได้ตู้เสื้อผ้าที่มันดูแบบ กระทัดรัดเกินอยากได้แบบใหญ่ๆเพราะเสื้อผ้าเราเยอะเนอะเราเป็นผู้หญิง หรืออยากออกแบบให้เข้ากับพื้นที่ที่จำกัดภายในห้องเราอย่างปันอยู่คอนโดอย่างเงี้ยอะทุกคนเป็นไหมคะ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนค่ะมาดูไอเดียเลิศๆแบบที่จะสามารถตอบโจทย์ ฟังก์ชันการใช้งานของทุกคนได้เลยนะคะอ้าววันนี้ลืมบอกเลยว่าเราอยู่กันที่ไหนนะคะ ปันปันนะคะอยู่กันที่ เอส บี Design Square นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปที่โซน koncept กันนะคะ สาขาที่ปันอยู่วันนี้นะคะที่ ซี ดี ซี นั่นเองนะคะ ถ้าใครอยากตามปันมาสามารถมาหากันได้เลยนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันดีกว่าว่า อุ๊ย ตู้เสื้อผ้าที่ปันเนี่ยอยากจะได้แล้วมันเหมาะแล้วก็ตอบโจทย์กับปันเนี่ยนะคะ เป็นยังไงและจะตอบโจทย์กับคุณผู้ชมหรือเปล่า ไปดูกันค่ะ
สวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยเหลือไหมครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้พี่
ครับ ผมโก้นะครับ เป็นพนักงานของ koncept นะครับ
อ๋อพี่โก้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
ปันปันนะคะโอเค
ครับ
พี่โก้ค่ะ ปันปันอยากหาตู้เสื้อผ้าดีๆสักตู้ ตอนนี้ยังไม่เจอเลยพี่โก้ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าหนูอะอยากออกแบบเองได้ด้วยค่ะพี่โก้
ครับผม
คือด้วยความที่หนูเสื้อผ้าเยอะมากถ่ายงานเยอะอะไรใด
ครับ ครับ
ๆ เยอะเสื้อผ้าเต็มตู้เลยแต่ทีเนี้ย
ครับ ครับ
มันแน่นแหละ อยากหาตู้ใหม่ค่ะที่มันพื้นที่หนูอะในคอนโดมันค่อนข้างจำกัด
อ่า ครับ
ก็เลยอยากได้ที่มันพอดีด้วยแล้วจุด้วย
ครับ
มีลิ้นชงลิ้นชักคือเอาฟังก์ชันครบเลยพี่โก้
อ่า
หนูขอเยอะไปไหมคะ
โอ้สบายเลยครับ มาที่ koncept ของเราจัดให้จบครบแน่นอน อยากได้แบบไหนชอบแบบไหนบอกผมได้เลยเดี๋ยวผมจัดให้
อืมดีมากเลยค่ะพี่โก้
ครับผม
แล้วเรามีตู้เสื้อผ้าแบบไหนอะไรยังไงบ้างคะ
โอเค ถ้าตอนนี้นะครับที่กำลังเป็นที่นิยมเลยนะครับ ก็จะมีเป็นตู้เสื้อผ้ารุ่น Fit In นะครับ ตัว Fit In นะครับ เนื่องจากจะออกแบบได้ตามพื้นที่ห้องที่ลูกค้า มีได้เลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์เยอะราคาจับต้องได้นะครับ เริ่มต้นที่เมตรละ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับผม
โห งั้นแสดงว่าถ้าหนูมีงบจำกัด หนูก็สามารถเลือกได้ว่าตู้เสื้อผ้าหนูของงบเท่านี้พี่เอาแบบนี้ได้เลยพี่โก้จัดให้ได้เลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับเพียงแค่มีพื้นที่มาเราสามารถออกแบบให้ลูกค้าสามารถคุม budget ได้เลยครับ
เลิศมากค่ะ โอเค หนูต้องไปทำที่ไหนยังไงนะคะ
โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูด้านนี้ครับ
ไปกันค่ะ อุ๊ย ตู้นั้นก็ดีนะพี่
ครับ
โอ้ อันนี้ อัน แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบบานสไลด์เนาะ
อันนี้จะเป็นบานสไลด์นะครับ
โอ้โห อุ๊ย แต่ว่าหนูว่าหนูอยากแบบเลือกได้เลยว่าเอาอันไหนดี อืม
อ๋อถ้าเรียกได้เลยก็จะเป็นโซนฝั่งนู้นนะครับ
อ๋อ
นี่เลยครับโซน Fix In ครับผม
โอ้โห คือน่าสนใจมากๆ พี่โก้โซน Fit In อะ
ครับผม
ตัวนี้โซน Fit In ของเราเนี่ย ตู้เสื้อผ้า Fit In เนี่ย บางท่าน คุณผู้ชมบางท่านยังไม่ทราบ
ครับ
ตู้เสื้อผ้า Fit In คืออะไรคะ
ตัวตู้เสื้อผ้า Fix In นะครับก็คือเราจะสามารถวางได้ตามพื้นที่จริงของลูกค้าได้เลยนะครับก็อย่างที่บอกให้ลูกค้าวัดพื้นที่มาเองนะครับเราสามารถวางหรือออกแบบให้ลูกค้าดูได้คร่าวๆตามขนาดพื้นที่ของลูกค้าเลยนะครับ
อืม
ตัวโครงสร้างแข็งแรงแน่นอนนะครับตัววัสดุนะครับเขาจะทำจากไม้ อี วัน นะครับไม้ อี วัน จะเป็นไม้ที่มีสารฟอร์มาลดีไฮด์ที่ต่ำนะครับจะปลอดภัยต่อผู้ใช้งานนะครับจะเหมาะกับบ้านที่มีเด็กผู้สูงอายุนะครับไม้พวกนี้จะไม่ไม่มีกลิ่นฉุนไม่แสบตานะครับ
โอ้อย่างหนูยังแบบเป็นภูมิแพ้อย่างเงี้ย
สบายเลยปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยเลยใช่ไหมคะ คือปันอะอยู่คอนโดก็เลยรู้สึกว่า แล้วเป็นคอนโดที่ค่อนข้างเหมือนเป็นมุมห้องด้วยปันอยากให้มันแบบโอเคใช้พื้นที่ตรงนั้นอะให้มันประหยัดที่สุดแล้วแบบตู้เสื้อผ้าเอาเลยค่ะ
ครับ ครับ
เอาที่มันสามารถจุได้ อุ้ยมันรับน้ำหนักได้เยอะไหมคะพี่โก้
อย่างตัวโครงสร้างนะครับตัวโครงสร้างอันเนี้ยราวของเราจะเป็นการกระจายน้ำหนักนะครับจะรับน้ำหนักได้สูงสุดถึงแปดสิบกิโลกรัมเลยทีเดียว
โอ้ดีเลยค่ะ เพราะว่าอย่างนี้หนูรู้แล้ว
ใช่
ถ้าสมมติว่าหนูมีตู้ Fit In ที่ koncept เขาเลือกมาให้
ครับ
เท่ากับหนูสามารถซื้อเสื้อผ้าเพิ่มได้ ที่จะได้มาแบบ
ได้เต็มที่เลย
เต็มที่เลยใช่ไหมพี่โก้โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองไปดูบ้างได้ไหมคะว่า
ใช่ครับ
option แต่ละ option มีอะไรใดๆบ้าง
โอเคถ้าเสื้อผ้าเยอะนะครับก็จะมีเป็น option ตัวนี้จะเป็น option B ออปชัน B นะครับก็จะมีราวแขวนบนล่างนะครับแล้วก็ในตู้นะครับจะมีตัวเป็นไฟตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์สามารถเปลี่ยนสีได้สามสีตัวนี้จะเป็นพอร์ตชาร์จจะเป็น
อ๋อ ว้าว
หัวชาร์จ Type C ชาร์จได้เลยนะครับอันนี้จะไม่ต้องต่อปลั๊กเสียบปลั๊กอะไรเลย
ว้า ว ก็คืออยู่แบบนี้เลย เปิดมาก็คือมีไฟเลยสว่างเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็แขวนได้ ดูสิคะคุณพี่ อันนี้คือรับน้ำหนักได้เยอะด้วย
รับน้ำหนักได้เยอะด้วย
แล้วมีทั้งล่างทั้งบน
ใช่แล้วก็ตัวชั้นบนก็จะเป็นสามารถเก็บของได้อีก
อ๋อ คือจะเอาแบบ
ครับ
เอามาใส่ได้อีกพับเป็นเหมือนกางเกงแล้วพับด้านบนก็ได้ผ้าขนหนูอะไรใดๆก็ได้
อ่า ใช่ใช่ใช่ครับ ได้
ตอบโจทย์มากพี่โก
ส่วนตั้วหน้าบานของเรานะครับก็จะเป็น soft close พวกนี้หน้าบานพวกนี้จะกันกระแทก
soft close คือหมายถึงว่า อ่ะ
อ่า มันจะการกระแทกอีกทีจะไม่มีเสียง
ไม่มีเสียง
ปิดแล้วไม่ปั้ง
ก็เท่ากับว่าสมมติว่าแบบว่าเฮ้ยวันนี้เราแอบแม่หนีไปเที่ยวดีกว่าแบบว่าไม่บอกไม่บอกแม่
อ่า
เวลาหนูปิดหนูก็คืออย่างนี้ได้เลย ใส่เสื้อผ้าเสร็จ แม่ไม่รู้แม่ยังหลับอยู่เลยโอ้ดีมาก
ปิดไม่ปั้ง ปังแน่นอน
ปิดไม่ปังอะปิดไม่ปังปังแน่นอน
<laughs> ครับ
Koncept Furniture นะคะ
ครับ
โอ้โหพี่อันนี้แหละสีนี้เลย ที่หนูตามหาแบบนี้เลยค่ะพี่โก้
ตัวนี้จะเป็นสีใหม่ครับ จะเป็นสี Cashew Oak นะครับ สีนี้จะมาใหม่เลยนะครับ
สวยมากมินิมอลมาก
โอเค ก็ตัวนี้ครับ ตัวฟังก์ชันของตู้เสื้อผ้านะครับ ของเราโครงสร้างแข็งแรง
อืม
นะครับ ตัวนี้จะทำวัสดุจะทำจากไม้ อี วัน นะครับ ไม้ อี วัน จะเป็นไม้ที่มีสารฟอร์มาลดีไฮด์ที่ต่ำนะครับ จะปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน ส่วนตัวบานพับของเรานะครับ บานพับของเราจะใช้เป็น soft close พวกนี้จะปิดเงียบไม่มีเสียงดังรบกวนแน่นอน
อ๋อ
นะครับ ส่วนตัวลิ้นชักนะครับ ตัวนี้ราง รางตัวลิ้นชักก็จะเป็น soft close เหมือนกัน เวลาปิดก็การกระแทก
ไร้เสียงรบกวนโอ้
ใช่ ก็คือนอกจากตัวฟังก์ชันที่มีให้เลือกหลากหลายแล้ว ก็คือตัวหน้าบาน หน้าบานของเราก็จะมีให้เลือกเยอะเหมือนกัน จะมีทั้งหมดสี่แบบครับ ก็จะเป็นหน้าบานทึบแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวกระจกครับ
อืม
จะมีกระจกเงา กระจกใส กระจกชาดำ อย่างตัวที่โชว์เนี่ยจะเป็นกระจกใส
ก็สามารถเลือกได้เลยเผื่อใครแบบว่าไม่อยากให้เห็นว่าด้านในเป็นเรามีเสื้อผ้าอะไรบ้างหรือว่าอยากจะแบบมีความแบบอ่ะให้เห็นหน่อยเล่นสีสันของเสื้อผ้าหน่อย
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะโอ้อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะปันว่าอันนี้คือเลิศเลยพี่โก้จ๋าอ่าแล้วถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมอยากจะมาเลือกดูของจริงแบบปันด้วยอ่ะอย่างปันนี่คือปันรู้แล้วว่าจะเอาตู้เสื้อผ้าแบบไหนสีนี้คือสีนี้แน่นอนแต่ขอไปคิดก่อนว่าเอา
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
option ไหนดีฟังก์ชันไหนดีพี่โก้ต้องจัดให้ปันก่อนนะอ่าได้แต่ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมดู
ครับผม ได้ได้ครับ
อี พี นี้แล้วนะคะแล้วอยากจะมาที่นี่บ้างทำยังไงได้บ้างคะพี่โก้
ก็คือถ้าอยากจะดูสินค้าจริงนะครับ สามารถมาดูสินค้าจริงได้ที่ เอส บี Design Square สาขา ซี ดี ซี ได้เลยนะครับ ก็คือสามารถติดต่อโก้ได้เลย ยินดีให้บริการครับผม
นี่ request พี่โก้มาได้เลยนะคะใครอยากมาสาขา
<chuckles>
ซี ดี ซี นะคะจะได้มาเจอพี่โก้กันค่ะ
ครับ ครับ
ตู้เสื้อผ้า Box Fit In ฟิตพอ ดีได้ดั่งใจ
เลือกซื้อตู้เสื้อผ้าต้องมาที่ koncept นะครับ
มาหาพี่โก้กันเยอะๆนะคะ
ครับ
และวันนี้นะคะเราก็ได้เคล็ดลับการเลือกซื้อตู้เสื้อผ้าไปเยอะแยะเลย โดยเฉพาะตู้เสื้อผ้าแบบ fit in เนาะสามารถเลือกออกแบบตู้เสื้อผ้า fit in ได้ตามขนาดที่เราต้องการเลย โอ้โห มันเลิศใช่ไหมล่ะคุณผู้ชม และ อี พี หน้านะคะ ใครอยากรู้ว่าปันจะพาไปดูเคล็ดลับอะไรแบบไหน มีเคล็ดลับอะไรมาบอกคุณผู้ชมบ้าง เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะคะ ฝากติดตามรายการ Fit In The Series ด้วยเนาะ ซีรีส์ของคนชอบฟิต ดังนั้นอย่าลืมมาเจอกันนะจ๊ะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย